สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเนาะ มื้อนี้บ่าวเดือนก็มา บ้านโนนยางเนาะมาวัดบ้านโนนยางวัดอัมพวาเนาะบ้านโนนยาง บ่าวเดือนก็เข้ามาฮอดวัดเนาะ มาเบิ่งเพิ่นตบแต่ง กะเกียมไว้บุญกองเข่าเนาะ เพิ่นตบแต่งก็เด้อพี่น้องตบแต่งงามมาเลยเนาะ เพิ่นตบแต่งเอ วัดของเพิ่น คือมื้ออื่นเพิ่นสิตักบาตรอยู่นี่เนาะพี่น้อง ซุ่มที่บ่าวเดือนเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ เพิ่นก็ตบแต่งเกียนเพิ่นก็ย้าย ย้ายเข้ามาอยู่พี่เนาะพี่น้อง ตบแต่งอลังการงามเนาะพี่น้อง จะมี มีหลายอย่างเนาะพี่น้อง เพิ่นตบแต่งดอกไผ่งามเนาะพี่น้อง ก็ มีหลายอย่างเพิ่นก็มีคนเข้ามา มาเผาเนาะพี่น้อง มาลิ้น มาเบิ่งแล้วเราก็ เราก็สิเข้าไปเบิ่งในซุ้มเนาะว่าเพิ่นตบแต่งจั่งใดเพิ่นใส่ดอกไผ่แล้วบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ซุ้มที่บ่าวเดือนเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งมันมาเบิ่งทางในในค่ำคืนนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นตบแต่งไผ่หยิบหยับหยิบหยับเนาะพี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีต้น เห็นบ่พี่น้องต้นใหญ่ บ่าวเดือนก็บ่เคยเห็นเนาะ เพิ่นก็ตบแต่งเครื่องสอกเครื่องเสียงเพิ่นก็เอามาไว้ท่าเนาะพี่น้อง คือมื้ออื่นเพิ่นสิตักบาตร เนาะ เพิ่นตบแต่งงามเนาะพี่น้อง บ่าวเดือนก็บ่เคยเห็นเนาะ เราก็สิไปถามเพิ่นเลยเนาะ ว่าเพิ่นมาเผาเพิ่นมาจัดเตรียม
วันนี้คันบ่มีหม้อไฟเลยคือว่า
งาน
คันได้ผู้สร้างเลยยกไปบ่ได้ คันระบบวาล์วคือรถเฮา แต่ปลดหม้อไฟออกก็ไปได้เพราะว่ามัน มันใส่วาล์วเป็นผู้เปิดน้ำมันอยู่ในปั๊ม
อำนาจการปกครองเพิ่นเนาะเฒ่าแก่เพิ่นก็ลงมา
วันนี้
เผาเนาะ
คือกับรถไถ รถไถคือกัน
พี่น้อง
ถ้าเฮาบ่อัน ยกน้ำมันก็น้ำมันมันก็บ่เปิด มันบ่เปิดไปให้อันตัวนั้น แจ้งบ่แจ้งซื่อๆ วาล์วมัน วาล์วมันอัด
เห็นบ่พี่น้อง ต้นเพิ่นเพิ่นกะเตรียมเอาไว้มื้ออื่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือบาตรใหญ่เนาะพี่น้อง อยากมืดเนี่ยเนาะพี่น้องเขาสิเข้าไป เบิ่ง อยู่หอแจกเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เอาคือเว้นพระ
สบายดี
เจ้าสบายดีสบายดี
พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เออกะลงมา วัดว่าอารามเฮานี่แหละเนาะ
โดยโดย มากะเกียมเนาะ
แม่นแม่น
มากะเกียมหรือว่ามามื้ออื่นสิเฮ็ดหยังเนาะมื้ออื่น
มันก็มีการตักบาตร คือเก่าเนาะตามประเพณีวันศีลเนาะ
โดย
ออกใหม่สิบห้าค่ำเดือนสอง
โดยโดยโดย
เออ ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องชาวพุทธเนาะทั้งหลายที่ ภายในและต่างประเทศเนาะก็เข้ามาร่วม บุญศีลกินทานนำ บ้านของพวกข้าพเจ้าเด้อวัดอัมพวันบ้านโนนยางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะขอขอบใจขอบใจ
โดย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  มาเผาแบบนี้คู่คู่มื้อบ่คู่คืนบ่
เออทาง ป้องกันก็ว่าแม่นนะตามอ่าเวียกงานเวียกงานป้องกันเนาะเวียกงานป้องกันของพวกเฮาก็ได้ลงมา
โดยโดยโดย โดย
ติดตามยันว่ามี กลุ่มคนบ่ดีเนาะเข้ามาก่อกวนนี่แหละ
โดยเพิ่นก็สิมาเผาเนาะพี่น้องจนฮอดมื้อบุญกองข้าวพู้นบ่
เออกะ การยังบ่เฮิงเนาะบุญของเขาก็วันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งเนาะสองพันยี่สิบสองเนาะ
โดยโดยโดย
ถ้าว่าผู้ใดมี เวลาเนาะก็เชิญมาร่วมได้เด้อที่บ้านโนนยางเฮานี่แหละ
โดยโดย
วัดอัมพวันบ้านโนนยาง
โดยโดย
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อทางอันช่องบ่าวเดือนบรรณาเฮาเนาะ
โดย
เออ
อ่าขอขอบอกขอบใจเนาะเพิ่นโปรโมทช่องให้พี่น้อง
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้าเออมันก็ตั้งโปรโมทวัดอัมพวันบ้านเฮาเลยเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจทางบ่าวเดือนเนาะที่มาโปรโมทเอ่อวัดบ้านโนนยางเนาะวัดอัมพวันบ้านโนนยางของพวกเฮานี่แหละก็ขอขอบคุณขอบใจทางช่อง
<laughs> เพิ่นก็ โดยโดยโดย
YouTube ของเพิ่นเด้อถ้าว่าผู้ใดเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแน่เนาะเออทางช่องบ่าวเดือนเนาะทางช่อง
โดย
YouTube เพิ่นเออขอขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยเฮาก็สิมาเบิ่งเลยเนาะหอแจกเพิ่นตบแต่งงามจั่งใดเนาะพี่น้องบ่าวเดือนก็บ่เคยเห็นเนาะ
เจ้า
ขอโทษพี่น้องเพิ่นตบแต่งรอบเบิดวัดเนาะรอบเบิดหอแจกเนาะพี่น้องเพิ่นตบแต่งรูปพระเวสสันดรเนาะพี่น้องบ่าวเดือนก็บ่เคยเห็นเนาะคันเรื่องประวัติแต่กี้บ่าวเดือนก็บ่รู้จักเนาะว่าเพิ่นเป็นมาแนวใดเนาะเห็นบ่พี่น้อง
ไล่เลยไล่เลยอ๋อเจ้า
เห็นบ่พี่น้องเพิ่นก็ตบแต่งงามเนาะพี่น้อง
ในร้านค้า
รถเนาะเพิ่นตบแต่งสวยงามแจ้งขนาดเนาะพี่น้องขนาดกลางคืนเนี่ยเนาะพี่น้องแล้วก็มีคนมานั่งเฝ้ามาเผามานอนเผาในนี่เลยเนาะพี่น้องมื้ออื่นเพิ่นก็สิตักบาตรอยู่นี่เนาะพี่น้องเพิ่นปูผ้าเรียบร้อยเนาะพี่น้องสุดท้ายแล้วบ่าวเดือนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามหน่อยเด้อบ่าวเดือนก็จะขอจบคลิปเท่านี้เนาะสบายดี